สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินทุกคนนะครับ คุณครูชื่อคุณครูนิติธรรัศมี หรือครูต้อมนะครับ สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ซึ่งอยู่ในสาระเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ คุณครูได้นำเนื้อหานะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนรู้ในการค้นพบปัญหานะครับ เราจะมาดูกันว่าปัญหาที่เราพบกันในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราพบปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วเราจะมีวิธีในการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ การแก้ปัญหาอย่างง่าย เราจะเรียนด้วยกัน2หัวข้อนะครับ นั่นก็คือหัวข้อที่1 การค้นพบปัญหา และหัวข้อที่2 ขั้นตอนของการแก้ปัญหานะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อแรก นั่นก็คือการค้นพบปัญหานั่นเองครับ นักเรียนครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา เราสามารถที่จะพบกับปัญหาได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆ หรือปัญหาใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เราสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ก็ตาม หรือเป็นปัญหาที่จำเป็นจะต้องมีผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองคอยเสนอแนะหรือให้คำปรึกษาในการแก้ไขปัญหานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทุกครั้งที่เราใช้น้ำ เราควรที่จะ ปิดน้ำด้วยตัวเองนะครับ ถ้าหากลืมปิดน้ำเนี่ยจะทำให้ เปลืองน้ำถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเมื่อเราใช้น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกครั้งควรที่จะปิดน้ำด้วยนะครับเด็กๆ ต่อไปเมื่อเราใช้ปลั๊กไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในบ้านเรา หรือในโรงเรียนก็ตามนะครับ เมื่อเราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรที่จะปิดสวิตช์ให้เรียบร้อย แล้วชักปลั๊กด้วย ถ้าหากนักเรียนลืมควรทำอย่างไรครับ ถูกต้อง เขียนป้ายติดเอาไว้นะครับว่าควรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนั่นเองครับ เมื่อเราเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอาจจะลืม ปิดสวิตช์นะครับ หรือถอดปลั๊กหลังจากที่เราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปัญหาอาจจะเกิดมาจากเรารีบออกไปทำธุระข้างนอก หรือเราเผลอหลับไปนั่นเองนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานี้ง่ายๆเลยครับนักเรียน เขียนป้ายติดเอาไว้นะครับ แล้วจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถจำได้เนื่องจากมีป้ายเตือนเอาไว้นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมที่ 1.1 นะครับ รู้จักกับปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ นักเรียนพบกับปัญหาอะไรบ้างนะครับ ฝนตก น้ำไม่ไหล รถติด อากาศร้อน ง่วงนอนในขณะที่เรียนหนังสือนะครับ ปัญหาใดบ้างที่เป็นปัญหาที่นักเรียนพบบ่อยที่สุด แล้วปัญหาเกิดมาจากอะไรบ้างครับ นักเรียนอาจจะบอกว่าง่วงนอนขณะที่เรียนหนังสือมีสาเหตุมาจากการที่นักเรียนนอนดึกนั่นเองนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะต้องเลือกตอบง่วงนอนแน่ๆนะครับ เพราะว่า สาเหตุหลักๆเลยคือนักเรียนเนี่ยนอนดึกแล้วทำให้ตื่นสาย นะครับ ต่อไปเรามาดูปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นที่โรงเรียนก็ได้นะครับ ที่ส่งผลต่อนักเรียนเองและเพื่อนๆนะครับ นักเรียนมาดูว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเกิดมาจากสาเหตุอะไรบ้าง และมีผลกระทบด้านใดมากที่สุดเพราะอะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ห้องเรียนสกปรก เกิดมาจากอะไรครับ เกิดมาจากที่นักเรียนเนี่ย ไม่ทิ้งให้ลงถังหรือไม่ทิ้งให้เป็นที่นะครับ ส่งผลต่อตัวเองอย่างไร สุขภาพเสียแน่นอนครับ ส่งผลต่อเพื่อนๆอย่างไรครับ เราจะต้องช่วยกันทำความสะอาดห้องนะครับ ต่อไปน้ำไม่ไหล เมื่อน้ำไม่ไหลเนี่ยนะครับ เกิดมาจากสาเหตุอะไรครับ การที่เราอาจจะเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ เป็นจำนวนมาก แล้วหลังจากนั้นนะครับทำให้เกิดปัญหาน้ำไม่ไหลขึ้น เมื่อน้ำไม่ไหลส่งผลอะไรบ้างครับ ส่งผลกับตัวนักเรียนเองและเพื่อนๆ ก็คือไม่มีน้ำใช้นั่นเองนะครับ ต่อไปเมื่อไฟฟ้าดับ เกิดอะไรขึ้นทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถเรียนหนังสือได้ เพราะว่ามองเห็นตัวหนังสือไม่ชัดเจนนั่นเอง ส่งผลต่อเพื่อนๆอย่างไรครับ ทำให้ทำกิจกรรมไม่ได้ เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับ ต้องหยุดกิจกรรมนั่นเอง ต่อไปเมื่อเกิดเสียงดังนั่นก็คือการพูดคุยหรือเล่นกันเสียงดัง ส่งผลให้ตัวนักเรียนเองเนี่ยไม่มีสมาธิในการเรียนนะครับ และทำให้เพื่อนๆในห้องเนี่ยเรียนไม่เข้าใจไปอีกด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการค้นพบปัญหาไปพร้อมๆกันในคลิปนี้แล้วนะครับ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนคงจะเข้าใจในเรื่องของการค้นพบปัญหากันทุกคนแล้วใช่ไหมครับ เก่งมากๆ ดังนั้น ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะครับ ในกิจกรรมที่ 1 นักเรียนหยิบหนังสือเรียนเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขึ้นมาเลยครับ แล้วเปิดไปหน้าที่ 8 และ 9 มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำกิจกรรมของครูนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเรียนในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ